สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดคุณสุพรรณีบุญเลืองได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า แจนบอกว่าวันนี้พวยออกโทรทัศน์ทุกช่องเป็นเรื่องดีมาก ชาวบ้านจะได้รู้ว่ายังสบายดีไม่มีติดคุก อภินิหารห้าตอนจะได้ออกโทรทัศน์วาซาน หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่าหัวจะปวด อ้าว ดีใจด้วยนะ ได้ออกโทรทัศน์ คุณสุพรรณีได้มีการตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า ออกหลายช่องด้วย เมียปลื้มมาก ดีไม่ดีผัวเมียคู่นี้แยกแยะไม่ออกจริงๆ น่ารังเกียจมาก เคยไปอ่านคอมเมนต์บ้างไหมที่ออกข่าวน่ะ มีคนชมบ้างไหม ฮ่าฮ่าคุณสุพรรณีได้มีการตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า อ่านครับ แต่เลือกอันที่เขาชม จำเลยคงหวังว่าวันบวงสรวง สื่อจะให้ความสนใจสินะ สัมภาษณ์สดช่องเจ็ดด้วย เมียเป็นปลื้มยิ้มไม่หุบเลย คอมเมนต์ชมทั้งนั้นเลย ข่าวมีนักข่าวโทรหาแล้วหลายช่องว่าซาน จำเลยดีใจจะได้ออกทีวีช่องใหญ่ พิธีกรจะปวดหัวกับมันไหมนอ ถามต้นรายการแล้วพอจะจบ ลองมาถามใหม่มันจะพูดเหมือนกันไหมนะ ตู่เนี่ยอยากให้ตรวจสอบมันจริงๆ หน้าด้านบอกเงินหมดแล้ว ทุกวันนี้เป็นเงินมัน มันมั่นใจมากค่ะ ดีใจด้วยนะแถน ขยันสร้างหลายๆคดี จะได้ออกวิทยุ ตู้เย็น ไมโครเวฟ หม้อหุงข้าว เครื่องซักผ้าด้วย สรุปนางปลื้มปิ่มยิ้มแหกเลยจ้า ก็มัวแต่วิ่งอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ ตื่นมาเผชิญกับความจริงได้แล้ว ยังพอมีเวลา ไม่ใช่ทุ่งเวนเดอร์นะคะ ทุ่งนาดงดอกต่างหาก ออกเรื่องดีๆพอว่า ออกเรื่องที่เขาฟ้องชาวบ้าน จะได้รู้ว่ามันโกงจริงว่าซ่าน คุณสุพรรณีบุญเลืองได้มีการตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า เรื่องอื่นช่างมัน วันนี้มีชื่อติดชาร์ตว่าซ่าน เรามาต่อกันที่ทางด้านของคุณพือใบหนาดกันต่อนะคะ โดยคุณพือใบหนาดได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม อย่าหาทำ วี วี ไอ พี โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า แม่ยกใจปั๊ม สั่งเก้าอี้ติดชื่อวังงูวิปริต สองร้อยกว่าตัว ไว้จัดงานต่างๆ งานแรกคงเป็นงานศพไอ้พวยแน่ๆ หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น ได้บอกว่า แม่ยกจริงเปล่า พือก็พูดไป ฟอกเงิน มีติดชื่อเสร็จสับ คงมีคนมานั่งหรอกเนาะ พ่องปู่วิปริต แม่ยก หรือเงินบุญที่อมไว้เอง แต่จัดฉากว่าแม่ยก ฟอกเงินเป็นของต่างๆเก่งนะ ประเทศไทยโอนลีที่ชื่นชม พร้อมเปฆาตกรฆ่าเด็ก แม่ยกควักเงินตัวเองแบบนี้ไหม เลิกเถอะมุกเดิมๆ จะเอาให้ใครนั่ง ยูทูบ สี่กอหรอ แม่ยกไหนคอนเทนต์ล้วนๆป่ะ คุณพือใบหนาดได้มีการตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า เตรียมพร้อมไว้จัดงานศพ จัดหนักๆเลยเด้อ เอฟ ซี จะได้บุญหนักๆ ขึ้นสวรรค์กันทั่วหน้า ถ้ามันตายจริงจะช่วยงานสักหนึ่งบาทไว้ให้มันอุ่ม คุณพือใบหนาดได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า สวยแล้วยังใจบุญอีก จะขีดเหมือนจักรยานไหม คุณพือใบหนาดได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า เออ ฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวตั้งตากแดดแม่มเลย เดี๋ยวมันก็เอากองไว้ตากแดดตากลม แบบไม่สนใจเชื่อดิ ก่อนที่เราจะจบคลิปนะคะ เราจะแกะเอาเนื้อเพลงที่คุณพือใบหนาดได้มีการโพสต์ลงในกลุ่ม อย่าหาทำ วี วี ไอ พี ไว้เตือนสติสองจำเลย โดยเป็นเนื้อเพลงกำลิขิตของคาราบาว เนื้อเพลงนี้ถือได้ว่าเตือนสติ ได้มากเลยทีเดียว โดยเนื้อเพลงได้บอกว่า เวรกรรมตามทันกันในชาตินี้ คิดดูให้ดี ใครเคยก่อกรรมทำเข็ญ ก่อกรรมเช้า ได้รับลงทัณฑ์ตอนเย็น อยากให้โลกได้เห็น ความเป็นลิขิตแห่งกรรม สามคำจำไว้กรรมลิขิต ให้ชีวิตมีขึ้นสูงและตกต่ำ ใครเคยทำดี กรรมนี้ย่อมช่วยหนุนนำ ใครเคยก่อกรรมทำเวรไว้ กรรมลิขิต